สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ หลังจากสวดอภิธรรมเสร็จนะครับ ก็เลี้ยงข้าวกับแขกผู้มีเกียรติที่มาให้กำลังใจนะครับ อันนี้ก็เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้มาซอยงานซอยการหรือว่ามาให้กำลังใจ เฮาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ ก็ถือว่าเป็นประเพณีที่เฮาเคยได้จัดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาแล้วครับ ตั้งแต่สมัยแต่ก่อน ก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แขกก็จะมีผู้อิ่มแหน่ ผู้กำลังกินแหน่ ค่อยกินไป เว้ากันไป คุยกันไป ถามไถ่สุขดิบกันไปนะครับ เพราะว่าลางเทื่อหน้านี้ฤดูนี้เนาะครับเนาะ เป็นช่วงข้าวกำลังออกรวงครับ บางคนก็เขาก็เกี่ยวแล้วจั่งซี้นะ ได้ถามคุยกันว่าข้าวงามบ่ เกี่ยวข้าวได้จักกระสอบ เป็นจั่งใดผลผลิต ก็สิมีการคุยกันไปสำมะปินะครับ เพราะว่าบ่แม่นแต่แขกอยู่บ้านเดียวกันครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นแขกมาหลายหมู่บ้านเนาะ มาจากต่างจังหวัดก็มี มาต่างหมู่บ้านก็มี ที่มาให้กำลังใจ ที่มาซอยทำบุญนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีครับ ให้ทางเจ้าภาพนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดี แต่ว่าก็เป็นบรรยากาศที่ดีครับ ที่ฝนมันบ่ตก ถ้าแม่นฝนตกนี่มันสิลำบากครับ เพราะว่าสิเป็นการเฮ็ดแนวกินแนวอยากเนาะ หรือว่าการเดินทางสัญจร การอยู่การเซา มันก็สิเปื้อนแฉะไปหมดจั่งซี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นใจ บรรยากาศเป็นใจครับ เทิงพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็กินข้าวน้ำตามป่า ทั้งกินแล้วก็เก็บไปนำ กินอิ่มก็เก็บไปนำ จั่งซี้นะครับ กินแต่งกินเอง แต่งมากินเอง แล้วก็กิน แล้วก็เก็บเองจั่งซี้แหมครับ ถือว่าซอยซึ่งกันและกัน บ่ได้นิ่งผู้ใด ผู้ใดจับนั่นบายดีมาก็มาซอยกันกิน ซอยกันเอามา ซอยกันยกจั่งซี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นขนบธรรมเนียมที่เฮ็ด หรือว่าเป็นน้ำใจที่ดีงามครับ ถือว่าเป็นน้ำใจที่ดีงาม อันนี้ก็มีแต่พี่แต่น้องครับ มีแต่ญาติ เพิ่น อยู่ต่างจังหวัดก็มีเนาะ เพิ่นก็เดินทางมาร่วม เป็น อ้ายน้องพ่อครับ อ้ายน้องพ่อเฒ่า เป็นเอื้อย กลุ่มนี้ก็จะเป็นเอื้อยครับนี่ กลุ่มนี้ก็เป็นเอื้อยคือกันครับ ยังอยู่ตาครับ เดี๋ยวพุ่นละ เพิ่นแล้วพุ่น เพิ่นแล้วพุ่นละจั่งสิได้กิน เอามานี่ลูก เตรียม อิ่มแล้วบ่ตา การสวดอภิธรรม คืนนี้น่าจะเป็นคืนที่สองครับ เพราะว่ามื้ออื่นก็ผมคิดว่าน่าจะได้ออกสู่เมรุเนาะครับเนาะ ออกไปฌาปนกิจนะครับ เพราะว่า ลูกหลาน ลูกก็บ่หลายครับ สองคนก็มากันครบพร้อมหน้าพร้อมตากันเบิดแล้ว ก็ บ่ได้เอาไว้ดน ถ้าแม่นไว้ดนก็ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ เสี่ยงต่อโรคโควิด-19 นำเนาะครับเนาะ ก็สิ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วฟ้าว เป็นงานที่จุดจ๋าหาแล่น หรือว่าเป็นงานที่ บ่คาดฝันนะครับ บ่คาดคิดว่ามันสิเกิดขึ้น แต่เป็นงาน กะทันหันครับ แล้วก็อยู่ในช่วง วิกฤตกับสถานการณ์โรคระบาด มันก็ต้องเฮ็ดแบบ กะทันหันคือกัน ไปตามสถานการณ์ นะครับ เอา ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จั่งใดก็ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ